สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะพามาตี mini boss เมือง Natlan นะครับแล้วก็วิธีการเก็บความสำเร็จของเขาด้วยเนาะ เราอยู่กันกับบอสที่ชื่อว่า Cocijo นะครับความสำเร็จแรกก็คือเราก็จะต้องเอาชนะเขาโดยที่เขาไม่ได้สร้างโล่นะครับตัว Cocijo จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่คือ map นะครับมันจะมีรูปปั้นเสาเทพอยู่ตรงนี้เนาะเรา warp มาที่เสาเทพแล้วก็บินลงมาด้านนี้นิดนึงนะครับเยื้องลงมาตรงนี้มันจะเป็นลานเลยนะครับทุกคนครับเนี่ยเป็นลานแบบนี้เลย และวิธีการ summon Cocijo ก็คือเราต้องมาทำลายไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับพอเราทุบเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดออกมานะ สังเกตว่าถ้าพี่เข้าไปตีนะครับเห็นไหม ด้านบนตรงหลอดเลือดของเขาอ่ะ มันจะค่อยๆเพิ่มขีดขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยยิ่งเราตีเขามันก็จะเพิ่มขีดเข้าไปเรื่อยๆนะครับถ้าขีดเขาเต็มเมื่อไหร่ทีเนี้ยกระดองเขาเต็มปั๊บนี่เขาจะชาร์จไฟฟ้านะครับแล้วยืนใกล้ไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยเขาจะสร้างสนามพลังนะครับแล้วแรงมากนะครับแรงมากแล้วเวลาเขาหมุนเขาจะมีแบบเต่าเล็กออกมาด้วยเห็นไหม แล้วถ้าโดนนี่คือทีเดียวตายทีเดียวตายแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวโล่ไฟฟ้าของเต่านะครับมันจะสะท้อน damage ด้วยเวลาเราไปตีอ่ะยิ่งเราตีแรงเราก็จะโดน damage แรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวนี้สู้ยากอยู่พอสมควรนะครับสู้ยากไม่เท่าไหร่ มาดูความสำเร็จ ของตัวนี้ทำได้ค่อนข้างยากนะครับอันแรกเลยก็คือรอบแรกเราแค่เอาชนะมันเฉยๆใช่ไหมครับก็เล่นกับเพื่อนก็ทำยังไงไปก็ได้นะครับรอบที่สองเนี่ย เราจะต้องฆ่ามันโดยที่ไม่ให้มันกางโล่หมายความว่าหนึ่งคุณจะต้อง damage เยอะมากๆแบบตีทีแบบ ขี้แตกเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือสอง เรามี ID รองที่มันแค่ world 1 world 2 world 3แล้วเราก็เปิด map มาแล้วก็มาตีอันเนี้ย work นะครับทุกคนครับ ถ้าใครแบบมี ID รองที่เลเวลได้น้อยนะเลี้ยงไว้สัก ID หนึ่งเอาไว้ตีไอ้ตัวพวกนี้ครับทุกคนครับใน world level น้อยก็แบบเขี่ยๆมันก็ตายละ หรือ3ครับอันนี้เป็นทีมที่เราแนะนำเลยก็คือทีมจงลี่สี่จงลี่นะครับแนะนำว่าคือ4ตัวเลยนะเพราะว่าจงลี่เนี่ยมันแช่แข็งมอนได้4วินะครับ แล้วก็ skill มัน cooldown 12 วินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันวนกันไปวนกันมามันต้องใช้4ตัวถึงจะดีที่สุดนะครับ3ตัวเนี่ยต้องกดกันเป๊ะมากซึ่งมันยากนะครับแต่ถ้า4ตัวเนี่ย มันก็จะมีเวลาให้เหลื่อมกันทุกคนพอมันเหลื่อมกันได้ปั๊บมันก็จะสามารถแช่ตัวของเต่าได้ตลอดเวลาได้นะครับก็คือกลายเป็นว่ามันแทบจะสู้อะไรเราไม่ได้เลยนะครับแค่เราไปพาเพื่อนที่มีจงลี่มา นะครับรวมหัวกัน4คนแล้วก็ช่วยกันดาวตกใส่เงี้ยวนวนวนไปเรื่อยๆนะครับดาวตกอย่างเดียวเลยไม่ต้องสนครับตีแรงตีเบาครับทุกคนครับขอแค่มันขยับตัวไม่ได้สุดท้ายมันก็จะตายอยู่ดีนะครับแล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จมานะอันนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดละพี่ไปลองวิธีใช้แช่แข็งใช้อะไรอย่างเงี้ยมันหลุดนะครับมันยากมากพี่ลองลากลงไปกลางน้ำปรากฏว่ามันจะยืนในน้ำได้พยายามจะโกงด้วยวิธีอื่นแล้วไม่มีทางนะครับวิธีนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับถ้าสามารถผ่านความสำเร็จขั้นที่2ก็คือเอาชนะเต่าโดยที่มันไม่สามารถกางโล่ได้แล้วนะครับความสำเร็จขั้นที่3ก็คือห้ามโดน damage โล่ reflect นะครับ อันนี้เราก็ช่วยกันกับเพื่อนได้สบายทุกคนเราก็ให้เพื่อนไปยืนบนภูเขาแล้วก็เอาธนูยิงครับแนะนำว่าจะเป็นน้ำแข็งเป็นไฟก็ได้ที่มันทำลายโล่ไอ้เต่านี้ได้นะครับแล้วก็ให้คนยืนอยู่ข้างล่างคอยล่อมันอยู่คนหนึ่งทุกคนยืนใกล้ๆเพื่อไม่ให้มัน reset เลือดแค่นั้นแหละ โดยที่คนที่ยืนอยู่ข้างล่างไม่ต้องตีมันเลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอมัน stun พอมัน stun ตอนโล่มันแตกเราก็ค่อยลุมตีมันนะครับแล้วพอมันจะกางโล่คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคนที่เป็น damage ระยะใกล้ก็ให้ยืนเฉยๆเลยนะครับคนที่อยู่ข้างล่างสามารถโดน damage ตายได้นะครับไม่เป็นไรนะครับขอแค่อย่าโดนโล่สะท้อนก็คือตอนที่มันกางโล่ห้ามตีมันอ่ะ อย่าไปพยายามหิว damage มากทุกคนเอาให้มันได้ความสำเร็จให้ได้นะครับโดยที่เราต้องไม่ให้คนที่อยู่ใกล้ตีส่วนคนที่อยู่บนภูเขาเนี่ยเขาจะตีได้เพราะว่าโล่สะท้อนมันจะสะท้อนไปไม่ถึงคืออยู่ห่างๆหน่อยนะครับอยู่แบบไม่เห็นเลือดเลยก็ได้นะแต่ว่าพอมันใกล้จะตายเนี่ยไอ wave สุดท้ายเนี่ย ให้เพื่อนบอกถ้าสมมุติว่ามันล้มแล้วมันจะตายแล้วก็ให้คนที่อยู่ไกลๆเนี่ยวิ่งกลูกันเข้ามาแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆนะครับคนที่จะได้ความสำเร็จต้องเห็นเลือดมอนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้คนที่ยิงอยู่ไกลๆต้องวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็จะได้รับความสำเร็จด้วยกันทั้งหมดนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ